พี่นุ้ยไม่ได้เอามาปลูกนะคะ ก็เลยไม่มีต้นใบนาคเนาะ แต่ที่บ้านป้ามีนะ บ้านป้าพี่นุ้ยมีต้นใบนาคอยู่ เพราะนั้นว่าจะคัดเอามาปลูกบ้าน เสื้อใส่ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ มี ผ้านะคะ ผ้าห่ม ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะ ที่เอาไปโรงเรียนของน้องนะคะ แต่พี่นุ้ยเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็บ้านเสื้อใส่ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ มี ผ้านะคะ ผ้าห่ม ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะ ที่เอาไปโรงเรียนของน้องนะคะ แต่พี่นุ้ยแต่ยอดข้างบนออกนะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะ พี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่ง และนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะใบเงินใบทองนะคะ เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ใบเงินก็จะเป็นเอ่อ ลายสีออกขาวๆนะคะ แต่ถ้าใบทองก็จะเป็นลายออกสีออกเหลือง วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นแจ๋วซักผ้านะคะ บริเวณรอบบ้านของพี่นุ้ยก็จะ เอ่อรกด้วยหญ้านิดหน่อยนะ เพราะว่ายังเมื่อวันเสาร์พี่นุ้ยไม่ได้ซักนะ วันศุกร์ไม่ได้ซักก็เลยมาซักนี่เลยเนาะ ซักวันนี้เลยคือวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นผ้าของพี่นุ้ยเองนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่แล้วกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่นะคะ ก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ สองวันนะคะ สองวัน เพราะว่าจะเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบกระจกใสๆนี่คือตัวบ้านของพี่นุ้ยเองเนาะ บ้านจะอยู่ติดกับร้านค้านะคะ เพื่อนๆ หลังคาร้านค้ากับหลังคาบ้านก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ สองวันนะคะ สองวัน เพราะว่าจะเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะ ด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดิน อันนี้เป็นต้นใบก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ ได้มาซักผ้า ผ้าของน้องเจ้าคุณนะคะ ก็มีชุดนอน มีเสื้อใส่อยู่บ้าง ที่เห็นนะคือต้นปีบ เอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาดก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆสองวันนะคะสองวันเพราะว่ากระจกใสๆนี่คือตัวบ้านของพี่นุ้ยเองเนาะบ้านจะอยู่ติดกับร้านค้านะคะเพื่อนๆ หลังคาร้านค้ากับหลังคาบ้านไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เมื่อก่อนตัดไปแล้วนะหญ้าแตกขึ้นไวมากๆเพราะว่าฝน ฝนได้ตกลงมานะคะทำให้หญ้าขึ้นมา เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะ ที่เห็นนะคือต้นปีบเอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาดจะเกือบจะถึงกันแล้วนะคะ วันข้างหน้าพี่นุ้ยว่าจะเอาแผ่นปูนมาเทให้เต็มนะคะด้านหลัง จะไม่ให้เหยียบพื้นดินอันนี้เป็นต้นใบก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็แต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะกระจกใสๆนี่คือตัวบ้านของพี่นุ้ยเองเนาะบ้านจะอยู่ติดกับร้านค้านะคะเพื่อนๆ หลังคาร้านค้ากับหลังคาบ้าน วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะได้มาซักผ้า ผ้าของน้องเจ้าคุณนะคะก็มีชุดนอนมีเสื้อใส่อยู่บ้านเหลืองนะคะเหลืองเขาก็เลยเรียกว่าใบเงินใบทองแล้วก็จะมีใบนาคด้วยนะคะแต่ใบเงินใบทองนะคะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ใบเงินก็จะเป็นเอ่อ ลายสีออกขาวๆนะคะแต่ถ้าใบทองก็จะเป็นลายออกสีออกเหลืองมีกางเกง เป็นกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นบ้างขายาวสามส่วน อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อใส่นอนนะคะเพื่อนๆเหมือนกันเนาะเป็นไม้มงคลนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็ตากผ้าไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ตกก็เงินใบทองนะคะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ใบเงินก็จะเป็นเอ่อ ลายสีออกขาวๆนะคะแต่ถ้าใบทองก็จะเป็นลายออกสีออกเหลือง ที่เห็นนะคือต้นปีบเอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาดแต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะ ที่เห็นนะคือต้นปีบเอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาดก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็กระจกใสๆนี่คือตัวบ้านของพี่นุ้ยเองเนาะบ้านจะอยู่ติดกับร้านค้านะคะเพื่อนๆ หลังคาร้านค้ากับหลังคาบ้านแล้วก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆสองวันนะคะสองวันเพราะว่า สนานะต้นวาสนากับต้นปักเป็ดสองอย่างนะคะ ก็เอาเก็บไว้นะตัดแต่แต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะเหลืองนะคะเหลืองเขาก็เลยเรียกว่าใบเงินใบทองแล้วก็จะมีใบนาคด้วยนะคะแต่ใบนาคกระจกใสๆนี่คือตัวบ้านของพี่นุ้ยเองเนาะบ้านจะอยู่ติดกับร้านค้านะคะเพื่อนๆ หลังคาร้านค้ากับหลังคาบ้านแล้วก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆสองวันนะคะสองวันเพราะว่าเมื่อวันเสาร์พี่นุ้ยไม่ได้ซักนะวันศุกร์ไม่ได้ซักก็เลยมาซักนี่เลยเนาะ ซักวันนี้เลยคือวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นผ้าของพี่นุ้ยเองนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็แต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะได้มาซักผ้า ผ้าของน้องเจ้าคุณนะคะก็มีชุดนอนมีเสื้อใส่อยู่บ้าง ที่เห็นนะคือต้นปีบเอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาด ที่เห็นนะคือต้นปีบเอ้ยต้น ไม่ใช่ต้นปีบต้นเป็นต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด แล้วก็จะเป็นต้นวาดแต่ยอดข้างบนออกนะอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่พี่นุ้ยเคยขายของอยู่มาก่อนนะคะพี่นุ้ยขายของชำแล้วก็ให้น้องสะใภ้ขายอาหารตามสั่งและนี่ก็ตัวบ้านของพี่นุ้ยนะคะเป็นเงินใบทองนะคะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ใบเงินก็จะเป็นเอ่อ ลายสีออกขาวๆนะคะแต่ถ้าใบทองก็จะเป็นลายออกสีออกเหลืองด้านเสื้อใส่ไปเที่ยวนะคะแล้วก็ มี ผ้านะคะผ้าห่ม ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะที่เอาไปโรงเรียนของน้องนะคะแต่พี่นุ้ยได้ตัดหญ้านะคะ เมื่อก่อนตัดไปแล้วนะหญ้าแตกขึ้นไวมากๆเพราะว่าฝน ฝนได้ตกลงมานะคะทำให้หญ้าขึ้นมา เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆก็ผ้าก็จะได้แห้งนะคะผ้าจะได้แห้งถ้าตกก็ต้องหาที่หลบผ้ามาตากด้านในนะคะเพราะว่าด้านในพี่นุ้ยไม่มีราวผ้านะไม่รู้จะไปตากมุมไหนดีนะคะเพื่อนๆมีกางเกง เป็นกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นบ้างขายาวสามส่วน อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อใส่นอนนะคะเพื่อนๆก็เป็น เสื้อใส่เที่ยวใส่นอนของพี่นุ้ยนะคะ ก็ก็ซักรองเท้าให้น้องเจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของน้องเจ้าคุณทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สองวันนะคะสองวันเพราะว่าเหลืองนะคะเหลืองเขาก็เลยเรียกว่าใบเงินใบทอง แล้วก็จะมีใบนาคด้วยนะคะ แต่ใบนาคเหลืองนะคะเหลืองเขาก็เลยเรียกว่าใบเงินใบทอง แล้วก็จะมีใบนาคด้วยนะคะ แต่ใบนาค วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ ได้มาซักผ้า ผ้าของน้องเจ้าคุณนะคะ ก็มีชุดนอน มีเสื้อใส่อยู่บ้าง เมื่อวันเสาร์พี่นุ้ยไม่ได้ซักนะวันศุกร์ไม่ได้ซักก็เลยมาซักนี่เลยเนาะ ซักวันนี้เลยคือวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นผ้าของพี่นุ้ยเองนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ ได้มาซักผ้า ผ้าของน้องเจ้าคุณนะคะ ก็มีชุดนอน มีเสื้อใส่อยู่บ้าง ผ้าก็จะได้แห้งนะคะ ผ้าจะได้แห้ง ถ้าตกก็ต้องหาที่หลบผ้ามาตากด้านในนะคะ เพราะว่าด้านในพี่นุ้ยไม่มีราวผ้านะ ไม่รู้จะไปตากมุมไหนดีนะคะ เพื่อนๆเหมือนกันเนาะ เป็นไม้มงคลนะคะ